โอ้ย เกิดมาไม่เคยทำได้เลย โอ้โห ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ใช้เวลาฝึกประมาณ 8 ปี <laughs> เราเล่นครับ เราเล่น ตอนนี้ผมก็ฆ่าไป 8 ตัวแล้วนะ ซึ่งแบบ เนี่ยลงบูทแคมป์คนเดียวนะ มาคนเดียว อันนี้คือพอดีว่าผมอัดคลิปไว้ อัดหน้าจอไว้นะ มาอัดตอนที่ว่า เก็บมันไปหลายตี้แล้ว แต่ว่า เสียงผมมันไม่ออก ผมก็เลยมาพากย์อะไรนะ ใครทักอะไรมา โอ้ย อะไรเนาะ เอาละเข้าเรื่องของเราต่อ นั่นแหละครับ ก็เนี่ย เห็นไหม ฆ่า9แล้ว ใครเข้ามาในบูทแคมป์ก็ ไม่เหลือหรอก บูทแคมป์มาบ้านผม นี่ <laughs> นะครับ ก็เราก็ เป็นช่วงเวลาของการฟาร์มของเนาะ ผมยิงมันไปทิ้งไว้ตรงไหนบ้าง จำไม่ค่อยได้นะ มีบนดาดฟ้า1ตัว แต่ว่า อันตรายไม่น่าขึ้น มันมีเสียงยิงกันอยู่อีกด้านหนึ่ง เราก็เอาเทียบเท่าที่เรา ไอ้นี่ก่อน เอาเท่าที่เราจำได้ก่อน ก็ไล่เก็บของไป ผมฟาร์มช้าช้าหน่อยนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่เลือกของละเอียด <laughs> ก็อย่างว่าแหละ มือใหม่เนาะ ไม่ได้ฟุกนะเนี่ย อุตส่าห์ฝึก แบบ ซัน12เลยนะ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น ทีนี้ผมจะหาทางขึ้นข้างบนนะ ผมจำได้ว่ามันมีตัวนึงที่ผมยิงมันร่วงไว้ อ๋อ พอดีเจอคนพอดี อุ้ย น่าจะบอทไหมตัวนี้ ใช่ไหม แต่บอทอะไรของฟูจังเนี่ย โอ้โห เสิร์ฟถึงที่เลย อือหือ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร ลืมดูชื่อด้วย ผมไม่ค่อยดูชื่อนะว่าใครฆ่าใคร เป็นชื่อบอทหรือชื่อคน มีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนะ หาทางขึ้นแป๊บ เรายังอยู่ในวงนะครับ ก็ สบายไป เนี่ย อยู่นอกหน้าต่างนี่แหละ ผมยิงมันร่วงไว้ แล้วก็มีตัว ที่อยู่บนดาดฟ้า แต่ ขี้เกียจไปละ ไปหาเข้าวงแล้วก็ไปล่า ไปหาล่าดีกว่า ผมเสียเวลาในการฟาร์มไปหน่อย กำลัง ทึ่งในตัวเองอยู่ว่า เอ้ย ทำได้ไงเนี่ย ฆ่าไปเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ 10 ตัว ทุกทีนี่ผมนาทีเดียวก็ตายแล้ว <laughs> ลงบูทแคมป์กับพาราไดซ์เนี่ย ใครบอกผมอ่อน <laughs> ทุกคนแหละ <laughs> ทีนี้ผมเห็น AirDrop ตกนะ ผมก็จะไป AirDrop ขอเติมยาแบบ บัฟ มันมีตัวหนึ่งอยู่ทางนู้น น่าจะเนินเขาพอดี มันยิงกันอยู่ทางนู้นจากเสียง ไม่เป็นไร เราก็มาฟาร์มตามกระท่อม เราจะไป AirDrop น่าจะมีอะไรดีๆให้เรา เอาระเบิดขวด ผมเป็นคนใช้ระเบิด ไอ้เนี่ย น้อยหนาเนี่ย ไม่ค่อยเก่ง ไม่แตกใส่ตัวเองก็ <laughs> เฟี้ยงไม่โดน มั่ว แต่ว่าระเบิดขวดผมเล่นได้ หลายใจจะเอาอะไรดี เอาคูณ4แล้วกัน <laughs> คูณ4จริงๆยิงยากกว่าคูณ3นะ แต่ว่าชอบเล่น ผมชอบเล่น คูณ4ยังไงมันก็ซูมไกลกว่า ยอมเอาระเบิดมือไปแลกกับระเบิดขวด ไฟมันสร้างพื้นที่ได้เปรียบได้ดีกว่านะ แต่ว่าระเบิด ไอ้ระเบิดมือน่ะ มันโดนตุ้มแล้วมันตายเลยไง แต่ระเบิดขวดมันต้องโดนไฟไหม้ไปก่อน airdrop น่าจะยังไม่มีคนมา เสร็จแล้วละ รู้จักจอบหลอยน้อยไปซะแล้ว <laughs> มีอะไรบ้าง โอ้ เกาะ3หมวก3เดี๋ยวผมก็นั่งคิดอยู่เล่น100นัดแล้วกัน ก็ปืนในเนี่ย QBZ อะไรมันไม่แรง ถ้าผมลืมว่ามันสับ100นัดได้ <laughs> ตอนนี้มี50เอง ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวออกจากเขต AirDrop ก่อน เดี๋ยวมีคนมา <laughs> หิวโหยมาลอบสังหารเรา ไปเข้าหาที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในวง ซุ่มดูลาดเลาแป๊บ ที่ดูจากลายเครื่องบินตอนแรกนะ คืออันนี้ผมเก็บคูณ2มานะครับ เพราะว่าคูณ4มันไกลไป พอวงมันเล็กแล้วอ่ะ มันเล่นยาก มันต้องมีพวก Red Dot Holo ไว้ แต่ไม่มี เอาคูณ2มาแทน เอาไว้เดินไล่ชาร์จ เราก็ รอนะครับ รอดูวง รอคน ฝั่ง มาจากทางพาราไดซ์ จากลายเครื่องบินแล้วตอนโดดร่มลงมา คนลงทางพาราไดซ์เยอะ ก่อนพาราไดซ์ แล้วก็มาบูทแคมป์ตรงผมพอดี ผมเก็บได้ หมดแล้ว น่าจะไม่หมดก็เกือบ ที่เหลือ ตามที่แยกไปลงที่ที่ ปลอดภัยปลอดภัย เดี๋ยวก็ ต้องมา ตอนนี้โซนฝั่งทางหลังเรา นอกวงทางอีกทางหนึ่งน่าจะ ไม่มีคน มาเลย มองยาก มีต้นตะขบไหม เก็บตะขบกินรอได้ไหม <laughs> เอ้ย ชิวจังเลย ตานี้เราน่าจะได้กินไก่แล้วแหละ คิดว่าอย่างนั้นนะ กระท่อม กระท่อม <laughs> พูดอะไรเนี่ย กระท่อมนี้น่าจะมีคนนะ หรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้มาดูทางด้านหลังนะครับ เผื่อแบบมีคนเข้าหลัง แต่ดูทรงแล้ว คิดว่าน่าจะไม่มี คาดว่า เอ้า มีคนทักมา ชื่ออะไรไม่รู้ เมื่อกี้ เห็นผมในสตรีมหรือเปล่า อัด PUBG เปล่าครับคืนนี้ ไม่แน่ใจครับว่าจะได้เล่นหรือเปล่า <laughs> มีคนถามมาในแชทนะ นี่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 มีคนวิ่งแล้ว ผมไม่ชอบเลยเป้าไม่นิ่งเนี่ย นิดเดียว เราคูณ6เราได้เปรียบ มารอเลย คาก็เล่นได้ ถึงจะไม่มี M24 นี่กินน้ำกินน้ำ นี่ดับหนึ่ง กินน้ำอร่อยไหมเพื่อน <laughs> เพื่อนกินน้ำ เรากินบ้าง <laughs> มีอีกไหม มีอีกไหม นึกว่าหลังวงจะไม่มี ก็ยังแอบเล่นรอดมาได้ นี่ไง นี่ไง เจอแล้วอีกตัวหนึ่ง นี่เนี่ยวิ่งฉีกออกมาแล้ว โอ้ยนิดเดียว ไม่เห็นละ งั้นเราเข้าไปใกล้กว่านี้ มาเลย เรามี100นัด ลองเช็คไปก่อน เขาเรียกอะไรนะ กำเนิดอะ <laughs> อันนี้เห็นแวบๆนะ อยู่ในหญ้า เนี่ย แล้วผมเห็นละ มันมาหลบอยู่หน้าหิน อยู่ตรงหินหน้าผมเลย เห็นแต่หัว เรียบร้อยน็อก แล้วมีเสียงมาด้านหลังนะ ผมก็เลยตัวนั้นน็อกไปแล้วก็เลยวางใจได้ ใส่สโคปใกล้ มันมาหมอบอยู่หญ้าอย่างเงี้ย มันจะเหลือเหรอ <laughs> น่ะ ใกล้ละ ใกล้ได้ไม่ต้องไป KFC แล้ว ใกล้จะมีไก่ให้กินแล้ว เหลือแค่2คนนะ ไม่รู้ตี้เดียวกันหรือเปล่า ถ้าตี้เดียวกันก็ นี่ผมได้ M24 พอดีช็อตเนี่ย ของโปรดเลยนะเนี่ย แต่ผมเลือกของนั้น แบบค่อนข้างแบบโลภไปหน่อย ไอ้นั่นก็อยากได้ ไอ้นี่ก็อยากได้ <laughs> จะตายเพราะเก็บของไว้เนี่ย ทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหมครับ ถ้าเขาตี้เดียวกันเนี่ยผมไม่รอดนะ ภาวนาว่าอย่าตี้เดียวกัน โอ้ ตัวนี้มีคูณ6 2อัน เก็บมาอะไรเยอะแยะ เราต้องบัฟยาแล้วแหละ เดี๋ยวไปเข้าวงก่อนก็ได้ ผมคาดว่าตอนนี้มันน่าจะมาจากทางด้านหลังนะ เพราะเสียงมันก่อนหน้านี้มันยิงมาจากทางนู้นนะ ปาระเบิดเช็คแล้ว แต่ว่าเราใกล้วงกว่า เราวิ่งนิดเดียวเราก็เข้าวงแล้ว เดี๋ยวเรารอดูได้ ตอนนี้เผื่อเก็บมันเลย ลงมาแล้ว เราเสียเปรียบนะ เราลงเนินต่ำ มันยังอยู่บนเขาอยู่ ไม่เป็นไร ค่อยๆหลบตามหินตามต้นไม้เอานะ มันปูสโมกแล้ว มันน่าจะวิ่ง คิดว่ามันน่าจะวิ่งอ้อม ไม่น่าจะวิ่งตรงๆเข้าวง เราก็ต้องระแวงหลัง เข้าในเขตวงก่อน วงเจ็บด้วยนะ นั่นไง มาละ มาแล้ว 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 โอ้ย หลบหินเหรอ ไม่เป็นไร ยังไง เอ้า คนละตี้กันเหรอ โอ้ รอดไปเรา ไม่ตีเดียวกัน เย้ เห็นไหม นู่น 14 คิว <laughs> ประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ย โอ้โห ทำได้ไง สบายเลย M24 โอ้ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> เป็นไงครับท่านผู้ชม สนใจก็มาเล่นกับผมได้นะ ผมพาแบกกินไก่ <laughs> เดี๋ยวพาไปซื้อที่ KFC